ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ไขปริศนาเบื้องหลังไข่ฟอสซิลอายุ หกสิบหก ล้านปีที่พบในเกาะซีมัวของทวีปแอนตาร์กติกาได้สำเร็จมันเป็นฟอสซิลไข่ไดโนเสาร์ลึกลับที่อยู่ในสภาพเหมือนลูกบอลแฟบๆที่มีฉายาว่า The Thing โดยมันมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากฟอสซิลไข่ของนกช้างยักษ์ที่สูญพันธุ์ไปเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน The Thing เป็นฟอสซิลไข่เปลือกนิ่มที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมาโดยมันอยู่ในสภาพที่ยืดออกมีรอยยุบและรอยพับมากมายบนพื้นผิวหลังจากที่ทีมวิจัยได้กระเทาะเปลือกของมันออกก็พบว่ามันอาจเป็นไข่ของสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ที่อาศัยอยู่ในทะเลที่ชื่อโมซาซอร์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวที่มีขนาดใหญ่พอที่จะวางไข่ในทวีปแอนตาร์กติกาได้ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ได้เปลี่ยนความคิดของนักวิทยาศาสตร์ที่เคยเชื่อว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้วางไข่แต่ออกลูกเป็นตัว